สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องออลนิวเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแกงเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับได้เห็ดปวกหมู่ใหญ่มากครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกหยังนี่ เห็ดปวกน้ำแกงบ่
จ้ะ
Okay.
ปวกน้ำแกงเด้อพี่น้องเด้อปีละเทื่อครับผม แกงแบบลาวๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิบ่ใส่ผักอีตู้เด้อครับเด้อสิใส่ผักขะแยงแทน หอมหอม แกงเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักขะแยงครับ ใส่ส้มติ้วใส่น้ำปลาแดกหอมๆเมนูแซ่บครับมื้อนี้ แกงมื้อนี้เลยบ่ครับนี่
แม่ค่ะ
โอ้
แกงใส่ตู้ให้ลูกกินของยาย
เก็บผักขะแยงครับ ใส่หลายบันไดผักขะแยง งาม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 แห้งเด็ดแห้งแตก
มามีไฟเดียวอยู่
ผักติ้วติ้ว ผักขะแยง มาเบิ่งวิธีการเห็ดเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับดังไฟตั้งหม้อขึ้นครับ ใส่น้ำ รอน้ำเดือดแป๊บนึงครับผม มื้อนี้ใส่เตาฟืนเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่เห็ดเด้อพี่น้องนี่น้ำเดือดแล้ว
ตั้งพริกให้เราก่อนจะพอ ตั้งบอกแล้วนะ ก็บางนึงก็บอกว่าเฮ้ย หลังเนี้ยตั้งแต่สองกำลัง ใหญ่
ได้ขึ้นมันอีก
คั่นเอาเด้อ ตำพริกใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ให้มันประแดกกันนะเว้ย
เสร็จแล้วใส่พริกลงไปครับ เออเร่งไฟขึ้นอีก เร่งแก๊สขึ้นวะ
ก็ไงเถอะเนี่ย
ใส่ปลาแดกด้วยครับปลาแดกปลาคอ
ตัวใหญ่เกินแล้ว
โอ้ปลาคอตัวหนึ่งเลยครับ ใส่ชูรสครับผม ปรุงรสให้เรียบร้อย
ชิมกันนะ
ลืมบ่ได้ครับ ซีไข่ ใส่ไปเลย ใส่ส้มติ้วเด้อพี่น้อง
แย่งเลย แย่งที่ใส่
สุดท้ายผักขะแยงเด้อครับเด้อ หอมกว่าผักอีตูครับ
แย่งง่ะ
ผักขะแยงน้ำ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจบ
เรียบร้อย